โอ้โห
เอ้
ทำอะไรกันเนี่ย
ยแม่จ๋าแม่ดูนี่นะตีก้นตีก้นนี่ปุ๊บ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 ตีก้น
ไหน โอ้หมูกระทะ หมูกระแทะว้ายตัวอะไรอ่ะ ไอ้ ไอ้
เล่นทำไมเดี๋ยวตัน
ไอ้ โอ้โห กินหมูกระแทะกันโอ้โห
ฮะ
หมูกระแทะ
นี่จมูกนี่จมูก
หมูกระแทะ
เอ้ย
อะไร
ไอ้อยู่แล้วมึงจะเข้า
ว้าย
เอากินข้าวปะ
หมูกระแทะ หมูกระแทะ
พ่อจ๋า
โอ้โห
เฮ้ยสูงมั้ย
อะไรอ่ะ
หมูกระทะ
หมูกระทะ
อยากกินอะไร
ยิงมากกรอบ
ไส้กรอก
ดิลาแกไงแม่จ๋ามองหนูด้วยหนูไม่เห็นอะไรดี
กรอบเนี่ย
ว้ายบังจอ
ยังยังยัง
บังจอ
อะไรถูกแล้วอ่ะ
หมูกระแทะหมูกระแทะไอ้ไอ้ตัวนี้ชอบแกล้ง
มันไม่มีสุกเลย เป่าคนนั้นมันร้อน
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นเราอยู่ตรงนู้นไม่เห็นโอ้ยไอ้เฮ้ยไอ้หอย
เขารู้ได้นะอันไหนสุก
มันดูเราเขากระเดาไป
ไหนสุกอ่ะ อันนี้แถวนี้สุก
พ่อพ่อหน้าตาแบบนี้เหรอ
ค่อยๆเป่าเดี๋ยวปากพอง
กินดีๆกินดีๆอีตานกินดีๆครับ อร่อยไหมการ์ตูนไอ้อะ
กัปตันเอาของกินมาเล่นได้ไหม
อย่าเดี๋ยวจอแตกลูกทำดีๆทำดีๆ
เนี่ย
โอ้ยลูกดื้อมาก
เดี๋ยวจะตกเป็นกระทะเหรอ
เดี๋ยวมือถือตกกระทะทำไงฮะ อดกิน เข้าใจไหมไอ้แซบ
อร่อยจัง
อร่อยไหมลูก
อร่อย
นี่ หมูกระทะเพื่อนน้องการ์ตูนมินี่เลยนะ เออ ก็หนูอยากกินแม่ก็ทำให้หนูกินเลยลูก เอ้ย อร่อยไหมอ่ะโอ้โห ดูความอร่อยอร่อยของลิงกัง
ให้ลงมาให้อุ่นถ้ากดลงอุ่นหน่อยอ่ะ
อืม อุ่นสิแม่ทำให้หนูเนี่ย ดูด้วยพ่อกุศาห์ทำให้ตักให้โอ้อืมลุกแล้วข้อพ่อก็จะป้อนพวกเรา
โอ้เจ็บ
ไม่ป้อนโอ้ยอะไรอะเห็นไหม
อ่ะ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  เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะจ๊ะ
กัปตันกัปตันทำไมไม่นั่งเฉยๆเนี่ย